สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิสสัน Ch.Erawan นะครับ เช้านี้กับแจ็คนิสสันนะครับผมวันนี้มีฤกษ์ดีๆนะครับของทางคุณลูกค้าครับกับเจ้าตัวนิสสัน Navara นะครับ King Cab Caliber รุ่น V นะครับ แล้วความพิเศษของตัวนี้คือเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะฮะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับในคลาสนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการไปส่งมอบที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้แจ็คจะเจอโอ่งมังกรหรือเปล่านะนะครับกับเจ้าขอฝากกับเจ้าตัวนิสสันนะคะ ถ้าทางคุณลูกค้าอยากจะได้รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น Navara King Cab Caliber รุ่น V Auto นะฮะ ออปชั่นครบจัดเต็มเลยครับผมมากับ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่นะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงแน่นอนนะครับผม เทอร์โบคู่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าพร้อมออปชั่นต่างๆไฟหน้าคอร์ส แอล อี ดี นะฮะมี Daytime นะครับมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ล้อแม็กอลลอยมาครบจบนะฮะภายในตกแต่งแบบสวยนะฮะเบาะหนังปรับไฟฟ้ามีดันหลังด้วยนะครับสบายขับทางไกลไม่ต้องกลัวเมื่อยนะฮะไม่ต้องแวะพักนวดที่ไหนนะครับผมมีด้านหลังนะคะจอกลางมีขนาด แปด นิ้วนะครับเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะฮะ มีกล้องรอบคันมีเตือนวัตถุนะฮะจากกล้องด้วยนะครับผม กระบะแคปรุ่นนี้กว้างนะฮะ บรรทุกได้เยอะนะครับผมไปเที่ยวก็ได้ทำงานก็ดีนะฮะกับเจ้าตัวนิสสัน Navara รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับทางเจ้าของของรถคันนี้นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าทางคุณลูกค้าจะดีใจแค่ไหนนะครับผมไปกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก็มาถึงบ้านคุณลูกค้านะครับที่วัฒนานะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมก็ได้ทำการส่งมอบเจ้าตัวนิสสัน
ค่ะ
Navara นะครับรุ่นนี้เกียร์ออโต้พี่วัฒนาเป็นคนใช้รถเป็นผู้หญิงเลยอยากได้ความสบายนิดนึงก็ได้เป็นเจ้าตัวเกียร์ออโต้รุ่นท็อปนะครับเป็นไงบ้างครับพี่วัฒนา
ดีค่ะ
ดีนะฮะเดี๋ยวถ้าคันนี้ที่บอกไว้ก็คือเป็นนิสสันคันแรก
ค่ะ
ถ้าใช้ดีก็อาจจะมีต่อต่อไป
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามอ่านิสสัน Ch.Erawan ด้วยนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไงขับดีไม่ดีมีข้อบกพร่องตรงไหนก็เดี๋ยวสามารถแจ้งแจ็คได้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าได้ลองใช้แล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะว่าดีไม่ดี
ค่ะ
นะฮะว่าจะสู้ที่ผ่านมาได้หรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> เผื่อจะได้เป็นแฟนพันธุ์แท้กับพี่วัฒนาบ้างนะครับก็ขอให้ธุรกิจราบรื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ปีนี้ก็ทักสิบล้านนะฮะแล้วก็สิบล้านสิบล้านทุกๆปีนะครับผม
ค่ะ เอาพรปากนะคะ
นะฮะได้ครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าที่ศรีสะเกษอีกคันหนึ่งนะฮะขอบคุณครับพี่วัฒนาสวัสดีครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งมอบครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ